สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้พับกบ พบกับถูกแล้วครูอาร์ตวันนี้พบกับคุณครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชา Computer ของเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในหน่วยของวันมาฆบูชานั่นเองนะครับ เด็กๆ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณครูอาร์ตก็มีรูปภาพนะครับน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะครับ ในหน่วยของวันมาฆบูชา เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเนี่ยให้เด็กๆนั้นเปิดโปรแกรม Paint ของเด็กๆได้เลย โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการนาฬิกาเสีย เสียนาฬิกา เสียเวลา ถูกแล้วครูอาร์ตเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มฝึกวาดรูปกันด้วยโปรแกรม Paint กันเลยดีกว่านะครับเด็กๆ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเด็กๆ ให้เด็กๆนั้นเลือกไปที่วงกลมนะครับ ครูอาร์ตจะใช้เส้นใหญ่สุดเลยนะครับ ก็คือเส้นที่สี่นั่นเองนะครับ ไปตรงไซส์ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น ขนาดของเส้นนั่นเอง คุณครูอาร์ตนะครับ จะวาดวงกลมนะครับ เข้าไป ทำการวาดวงกลมนะครับครูอาร์ตจะวาดวงกลมเป็นหัวเนี่ยใหญ่ๆเลย ก็ไม่ต้องใหญ่มากเกินไปนะเด็กๆ ประมาณนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะวาดตัวด้านล่าง โอเค เมื่อเราได้หัวแล้วเนี่ย เราก็จะยังอยู่ที่วงกลมเหมือนเดิมนะ เราจะทำในส่วนของตัว แบบนี้ รูปภาพในวันนี้นะครับ ก็คือ เณรน้อยนั่นเองนะครับ อยู่ในท่ายืนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะวาดวงกลมไปอีกชั้นหนึ่ง แบนๆแบบนี้ เด็กๆวาดตามครูได้เลยนะ อ่ะ เราจะวาดวงกลมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม จะเห็นได้ว่าวงกลมอันแรกเนี่ยจะเป็นหัวใช่ไหมครูก็จะวาดแบบกลมเลย อันนี้ก็จะออกเป็นวงรี นิดๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นออกรูปไข่เนาะ อืม เสร็จแล้วนะครูอาร์ตจะกดชิปค้างไว้แล้วก็ใช้เส้นตรงเนาะ เพื่อที่จะให้เส้นเนี่ยมันตรงตลอดนั่นเอง ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะทำเป็นขาด้านล่างนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา ลบส่วนด้านล่างออกครูอาร์ตขอใช้แว่นขยายเพื่อทำการลบได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเด็กๆครูอาร์ตกดแว่นขยายเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราลบ เส้นตรงนี้ออก เสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆนั้นลบเส้นที่เกินออกมาจากเส้นตรงออกได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะลบตรงนี้ แต่อย่าลบออกหมดนะครับ ในส่วนของวงกลม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลบออกหมดเลย โอเคครับ เราจะใช้แว่นขยายซูมออกนะ เพื่อให้เด็กๆนั้นเห็นรูปร่างนะครับ รูปภาพนะครับก็จะเป็นท่ายืนนั่นเองเนาะโอเคต่อไปนะครับ เราจะใส่รายละเอียดของชุดกันก่อนให้เราเนี่ยไปที่เส้นตรง นะเสร็จแล้วเนี่ยหัวจะคลุมเข้าไปเนาะ อ่ะกดไปที่เส้นตรง เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่รายละเอียดของชุดของเณรน้อยกันนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราจะใส่รายละเอียดของชุดของเณรน้อยกัน ให้เด็กๆวาดเส้นตรงตรงนี้นะครับผมว่าจะวาดเส้นตรงแนวนอนนะครับอ่ะอยู่ในส่วนของแขนตรงนี้นะอยู่ด้านในเราจะไม่วาดต่ำเกินไปเนาะไว้ประมาณตรงนี้ เสร็จแล้วก็เส้นตรงแนวนอนอีกเส้นหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเราจะลากเส้นตรงจากตรงคอนะครับแล้วก็ลากมาตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลากเส้นตรงจากตรงส่วนของแขนตรงนี้แต่ผมว่าจะลากเลยออกไปจากด้านนอกนะครับ อ่ะลากมาแบบนี้เลย อ่ะเป็นคู่กันนะครับเสร็จแล้วผมจะวาดเส้นตรง ต่อไปจากตรงนี้ ใช่ไหมต่อไปจากตรงคอ เสร็จแล้วก็จะมีเส้นตรงตรงนี้ อีกเส้นหนึ่งอยู่ที่ตรง แขนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดกันทีหลังเนาะ
Okay.
เสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเราก็จะวาดเส้นตรงจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดของชุดนั่นเองนะครับเสร็จแล้วพอเราใส่รายละเอียดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดด้านล่างแล้วนะครับ เราจะทำเป็นผ้าแบบนี้ ใช้เส้นตรงนะ แล้วก็ลากปิด เสร็จแล้วก็เป็นรอย เสร็จแล้วก็เป็นรายละเอียดของ ส่วนของตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของชุดเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดกันในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ต้องลบออกว่าจะซูมเข้าไป และหัวก็จะลบออก ขอใช้แถบด้านล่างนะเลื่อนซ้ายเลื่อนไปซ้ายขวา แล้วก็ใช้แถบตรงนี้เลื่อนขึ้นบนเห็นไหม อ่ะโอเคไว้ขอเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงนี้นิดนึงต่อไปเรามาทำขากันนะครับครูจะทำขาเป็นแบบนี้ ใช้วงกลมเนาะ เด็กๆไม่ต้องกลัวที่จะต้องใช้ยางลบนะครับฝึกนะครับจะได้เก่งๆเหมือนครูอาร์ต แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการลบเนาะ นี่ส่วนของวงกลมที่มันเกินเข้ามาด้านใน ค่อยๆลบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ในส่วนของตัวแล้วก็ขาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวครูอาร์ตจะซูมออกให้ดูเนาะ นี่ เป็นไง น่ารักไหม ต่อไปเราจะใส่รายละเอียดของหัวกันนะครับ ครูอาร์ตขอซูมเข้าไป ปึ๊บ ใส่หูก่อนเลย ไม่ต้องใหญ่มากนะ วัดขนาดให้เท่ากัน แล้วก็ ลบ ส่วนของวงกลมที่อยู่ด้านในออก ต่อไปนะครับ ในส่วนของทรงผมครูจะใช้วงกลม ทำแบบนี้ เพราะว่าต้องการเส้นโค้งแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่เส้นโค้งที่อยู่ด้านบนเราจะทำการลบออกนะครับ ถ้าขนาดของยางลบของเรานั้นเล็กเกินไปให้เด็กๆนั้นกด คอนโทรล บวกนะครับ โอเค เมื่อเราได้ขนาดยางลบที่เราต้องการแล้วให้เราทำการลบต่อไปได้เลย ต่อไปนะครับว่าจะวาดเส้นตรงจากหูขึ้นมาถึงในส่วนของเส้นโค้งตรงนี้นะครับในส่วนของเส้นโค้งตรงนี้ครูจะทำเป็นผมเนาะ ก็คือ เณรน้อยก็จะไม่มีผมนะครับ ก็จะเป็นนะทรงแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่สีดำไป โอเค ต่อไปนะ เราจะทำปากแบบยิ้มกว้างๆเราจะใช้วงกลมแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้เส้นตรงนะ ลากปิดไปเลยแบบนี้ แล้วเราก็ลบเส้นโค้งด้านบนออก โอเค ส่วนด้านในควรจะใช้เส้นโค้งเนาะ ลากเป็นแนวนอนแบบนี้ ดึงซ้ายแล้วก็ดึงขวา ต่อไปเรามาทำตากัน ใช้วงกลม เราจะทำตาแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วต่อไปนะครับ เราก็ใส่เส้นตรงตรงหูตรงนี้ด้วย ต่อไปเป็นการลงสีนะครับ เด็กๆครูอาจจะใช้ถังสีนะครับ แล้วก็เลือกไปที่สีส้มนะครับ แล้วครูก็จะปรับเป็นสีส้มอ่อนๆนั่นเอง แล้วก็กดโอเคได้เลย แล้วก็เอาสีนั้นมาเทใส่ในส่วนของสีผิวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครูอาร์ตจะใช้สีของชุดเนี่ยเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับครูอาร์ตไปที่ครูอาร์ตเลือกไปที่สีเหลืองก่อนเนาะ แล้วก็กดไปที่ Edit Color แล้วเราก็จะมาปรับกันนะครับ ตรงนี้ ตรงจุดตรงนี้ครูอาร์ตจะดึงไปที่สีเหลืองส้มๆตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหม สีนี้เลย ก็กดโอเคได้เลย แล้วเราก็เอาสีนั้นมาใส่ที่ชุดได้เลยนะ จิ้มให้ตรงด้วยนะเด็กๆ ถ้าเกิดเราจิ้มไปโดนสีดำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีส้มหมดเลยเห็นไหมให้เด็กๆนั้นกดปุ่มย้อนกลับที่ด้านบนนั่นเอง กดปุ่มสีฟ้าเนาะ undo โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่ในสีของ ปากไปที่ edit color นะ แล้วก็จะลากขึ้นมานิดนึงเป็นสีชมพูอ่อนๆ ใส่ไปที่ลิ้น ตาก็จะเป็นสีดำเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนสุดท้ายครูจะทำแก้มด้วยนะครับว่าจะใช้เป็นสี ส่วนของสีผิวที่เราเลือกไว้เนาะ แล้วก็ปรับให้เข้มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็จะดึงลงมานิดนึงไม่ให้เป็นถึงส้มนะ อ่ะต่อมาตรงนี้ว่าจะทำเป็นแก้ม แล้วก็ว่าจะใช้เป็น วงกลม ว่าจะทำเป็นแก้มนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นวงกลม แล้วก็สองข้างเลย ใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็เทสีลงไป แล้วก็ใช้พู่กันนะครับอ่าตอนนี้มันเป็นหัวเล็กอยู่ใช่ไหม ให้เรากด Ctrl แล้วก็บวกพร้อมกันเนาะ ขยายพู่กันออกมาให้เป็นขนาดใหญ่ๆ แล้วก็จิ้มลงไป ที่แก้มนั่นเอง โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับวาดขอไปเก็บรายละเอียดของภาพ แล้วเราก็มาดูภาพตอนที่วาดทำเสร็จแล้วนะครับ ว่าคุณครูอาร์ตทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง โอเคนะครับ โอเคครับเด็กๆตอนนี้นะครับครูอาร์ตได้เก็บรายละเอียดของรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าครูอาร์ตได้ทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับครูอาร์ตนะครับใส่ในส่วนของเงานะครับเพื่อเพิ่มมิติให้กับรูปภาพนั่นเองนะครับอ่ะครูอาร์ตเติมจมูกเล็กๆนะครับเข้าไปด้วย แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ ในส่วนของชุดครูอาร์ตซูมให้ดูนะครับ ครูอาร์ตก็ใส่เงาไปด้วยตรงคอใส่เงาตรงแขนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงชุดตรงนี้นะครับครูอาร์ตก็ใส่เงาสีส้มไปตรงนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนตรงไหนที่เราลบไม่ค่อยเนียนนะครับ เราก็ ลบให้มันเนียนนะครับ มันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับครูอาร์ตก็มีสิ่งที่จะมาสอนเด็กๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับครูอาร์ตก็หวังว่าเด็กๆนั้นจะได้รับทั้งความรู้และก็ความสนุกสนานในการเรียนวิชา Computer ของคุณครูอาร์ตนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แม้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ ลา เพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองนะครับ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ในหน่วยถัดไป โอเคครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับเด็กๆ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา